มาอัตตะปือเที่ยวสองแล้วทุกคน แต่ว่าบ่แม่นร้านเก่าเนาะ มาร้านใหม่อีกแล้ว มื้อนี้ได้รับภารกิจมาซื้อมันอยู่อัตตะปือเมืองสามัคคีไช มาอยู่นี่ยุ่งยากเรื่องแนวกินแหน่เนาะทุกคน เพราะว่าแถวนี้เขาเจ้าบ่ค่อยมีร้านขายของกินหยัง มื้อนี้เราก็เลยสิมาโชว์สเต็ปการเฮ็ดไข่ดาว <laughs> มื้อนี้สิมาเฮ็ดไข่ดาวเนาะ แล้วก็ราดน้ำซอสกินแบบธรรมดาธรรมดา แต่ว่าโคตรแซ่บ เฮ็ดผ่านไปแล้วสามหน่วยทุกคน คิดว่าสิบ่ถ่าย แต่ว่าเฮ็ดสามหน่วยน่ะงามทุกหน่วย ก็เลย อื้อ หน่วยสุดท้ายขอถ่ายคลิปแหน่จักบาท กินพอมีแฮงเนาะทุกคน นี่สำหรับไข่ดาวของเราก็แล้วแล้ว เตรียมเสิร์ฟเลยทุกคน กินกับซอสพริกเนาะ โอ้ยโคตรเข้ากัน มาอยู่นี่ได้สองวันแล้วทุกคน กินแต่ไข่ เห็นแต่ไข่แหล้วเนาะในแต่ก็เลยว่าเออพากันเฮ็ดไข่ดาวกินซะ แบบเมนูง่ายๆ สบายๆ อยู่กันสองคน คาบแลงอีกบ่รู้ว่าสิกินหยัง โอ้ยคิดยังบ่ออกเลย ออกไปนอกไปซื้อของกินก็ยังบ่มีซ้ำ เฮ็ดแนวใดล่ะ เราได้รับภารกิจมาแบบนี้เนาะ จำเป็นมาแล้วไกลส่ำใดเราก็ได้มา รับสมัครพนักงานเด้อ ไผอยากมาอยู่นำมามามา แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาเกลี้ยงเลยทุกคน <laughs> มื้อแลงจั่งว่ากันใหม่ว่าสิกินหยัง